สวัสดีค่ะ ชื่อนางขวัญจิตวงศ์สมบูรณ์ค่ะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ทำหน้าที่นจพ.ดูแลคนพิการหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณรุจิตาลาสาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิตาลาสา ตำแหน่งพนักงานคีย์ข้อมูล พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ บริษัทที่สนับสนุนบริษัทพิวซิเพิลเฮลท์แคร์ชุมพรจำกัดค่ะ
ค่ะ ก็จะพูดถึง ข้อมูลทั่วไปนะคะของรพสตบ้านลานนะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองหก หมู่ ห้า ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ภารกิจนะคะ แล้วก็เป้าหมายของหน่วยงานนะคะ เป้าหมายของหน่วยงานก็คือประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืนค่ะ ส่วนภารกิจนะคะก็คือส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพค่ะ ค่ะสำหรับ ประโยชน์และความคุ้มค่าจากการจ้างงานของคนพิการนะคะ การพัฒนาตนเองด้านการทำงานของคนพิการนะคะ ก็คือหนึ่ง ผู้พิการนะคะมีงานทำมีรายได้ มีเงินออมมีอาชีพทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ ซึ่ง ก่อนก่อนนี้ที่ยังไม่มีการจ้างงานนะคะ คนพิการก็จะ ไม่มีรายได้นะคะ ต้องเป็นภาระของครอบครัวนะคะ หลังจากมีการจ้างงานนะคะ ก็จะ แทบจะเป็นกำลังหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะ สอง คุณค่าทำให้คนพิการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ สาม มีทักษะการเรียนรู้ใหม่ ที่ที่จะได้ช่วยสอนก็คือ การเจาะเลือดปลายนิ้วนะคะ เพื่อตรวจหาค่าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ ซึ่งเป็นงานใหม่ของผู้พิการค่ะ เป้าหมายนะคะที่จะให้คนพิการมีการพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทำให้คนพิการทำงานตามที่หน่วยงานได้รับมอบหมายนะคะ ตามวัตถุประสงค์นะคะ ตรงตามเวลานะคะ แล้วก็ครบถ้วนค่ะ สอง มีความทันสมัยสามารถใช้เทคโนโลยีในการทำงานได้นะคะ เช่นการทำ กลุ่มไลน์นะคะ กลุ่มไลน์ของการทำงานนะคะ หรือว่าการใช้โปรแกรม ที่เป็นโปรแกรมกลุ่มนะคะสำหรับ วิดีโอคอลหรือว่า Facebook Live ของหน่วยงานต่างๆนะคะ สาม ให้คนพิการมีการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะ ในการใช้ชีวิตและการทำงานนะคะ ค่ะสำหรับผลลัพธ์และก็ความประทับใจจะให้คนพิการนะคะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะผลลัพธ์ การทำงานหรือเรื่องราวประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างทำงานที่ส่งผลกับหน่วยงานชุมชนหรือครอบครัวค่ะดิฉันประทับใจมากที่ได้ทำงานในหน่วยงานด้านสาธารณสุขได้ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยผู้พิการผู้ด้อยโอกาสทำให้ฉันเห็นคุณค่าตนเองที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้และได้ร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ทั้งรพสตทุกคนใจดี น่ารักให้ความช่วยเหลือแนะนำในทุกๆเรื่องค่ะ งานที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันมาตอนเช้าก็จะทำความสะอาดห้องทำงานก็จะเช็ดโต๊ะทำงานก็จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะค้นแฟ้มประวัติให้ผู้มารับบริการก็จะวัดความดันชั่งน้ำหนักวัดอุณหภูมิให้ผู้ที่มารับบริการก็จะซักประวัติผู้ที่มารับบริการก่อนเข้าพบหมอ ในแต่ละเดือนก็จะมีคลินิกฉีดวัคซีนดิฉันก็จะมีหน้าที่ซักประวัติชั่งน้ำหนักวัดรอบศีรษะก็จะมีการถ่ายรูปเด็กเพื่อเอาไปลงออเทนโค้ดก็จะคีย์ข้อมูลจะมีคีย์คัดกรองเบาหวานความดันคีย์เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุคีย์โภชนาการ หกถึงสิบสี่ ปีคีย์แฟ้มผู้มารับบริการล้างแผล ก็จะคีย์คัดกรองมะเร็งเต้านมก็จะคีย์ลงในโปรแกรม MyPCU ค่ะ การเข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ดิฉันก็ได้เข้าร่วมโครงการทุกซีซั่นค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนไม่เคยออกกำลังกาย พอดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ ดิฉันก็ได้ออกกำลังกายทุกวันค่ะ ก่อนเลิกงานก็จะปั่นจักรยานรอบรพสต ก็จะปั่นประมาณ สามสิบ นาที เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง ก็จะดื่มน้ำให้ได้วันละแปดแก้วค่ะ การออม ดิฉันก็จะเอาไปฝากธนาคารหมู่บ้าน ก็จะฝากเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ อาชีพเสริม ดิฉันก็ช่วยที่บ้านขายของ ก็จะขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งค่ะ การช่วยเหลือสังคมชุมชน ดิฉันก็ได้ออกไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ก็จะเอาของกินของใช้ไปมอบให้ ก็จะวัดความดัน ก็จะไปพูดคุยให้กำลังใจผู้ที่ป่วยค่ะ การปลูกต้นไม้ ดิฉันร่วมกับจิตอาสาปลูกต้นไม้ บริเวณสำนักงานและปลูกต้นไม้ไว้ที่บ้านค่ะ การสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท ดิฉันก็ได้สนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท โดยการโอนครึ่งปีแรกเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เพื่อให้การจ้างงานคนพิการมีความยั่งยืน และได้ช่วยเหลือคนพิการด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับประโยชน์นะคะและความคุ้มค่าในการจ้างงานของคนพิการนะคะ ก็คือหน่วยงานได้รับประโยชน์จากการจ้างงานของคนพิการเป็นอย่างมากนะคะ คนพิการสามารถช่วย ช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่นะคะอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการนะคะทำให้การบริหารจัดการการรับบริการเร็วขึ้นนะคะ ผู้ป่วยประทับใจนะคะ ส่วนด้านการคีย์ข้อมูลนะคะทำให้ข้อมูลของหน่วยงานนะคะ ดีขึ้นจากระดับปลายแถวของอำเภอเป็นระดับต้นของอำเภอนะคะค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็คือ ทางรพสตนะคะ ขอขอบคุณบริษัท Principal Healthcare ชุมชุมพรจำกัดนะคะ ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานนะคะ แล้วก็ขอ ขอ อยากให้มีการจ้างงานนะคะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะค่ะ ทางรพสตและคนพิการขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ